สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ นะครับในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งผม จัดเองนะครับโมกนุลา ปลูกแบบนี้ครับถึงจะสามารถสร้างไม้จบได้นะครับไม่งั้นไม่จบนะสร้างไม้ในกระถางยังไงก็ไม่จบครับ ครูบาอาจารย์บอกมานะครับลุงนิด ท่านทดลองแล้วสิบห้าปี นะ จึงเกิดประสบการณ์แล้วก็เผยแพร่มานะฮะผมก็ได้ไป รีวิวแล้วทุกท่านคงได้ทราบลองย้อนกลับไปดูนะครับถ้าท่านใด ต้องการที่สร้างโมกหนูลานะครับโมกหนูลาเนี่ย นะกิ่งนี้ก็ท่านก็ให้มาครับ ครูบาอาจารย์ให้มานะครับลักษณะ ใบก็จะเป็น เขียวเหลืองติดติดด่างครับ เขียวเหลืองติดด่างออกเหลืองด้วยนะครับ ก็สวยงาม นะเป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนก็จะมาจัดรากปลูกลงดิน นะหลังจากนั้นผ่านเวลาวันเวลาผ่านไปแล้วค่อยว่ากันใหม่นะฮะก็จะมาทดแล้วก็สร้างไม้อีกอาจจะใช้เวลาถึงสิบปี นะแต่สิบปีนั้นเป็นเป็นผลงานที่คุ้มนะฮะถ้าเริ่มอายุยังน้อยผมเรียนด้วยความเคารพเลย สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะถ้ารักและชอบงานบอนไซจริงๆเริ่มต้นวันนี้นะฮะ ท่านก็เหมือน ฝากเงินไว้ในดิน ในกับต้นไม้นะฮะสักวันหนึ่งนะครับมันก็จะให้ดอกออกผลเหมือนกับที่ ลุงนิดนะครับสวนลุงนิดบอนไซเนี่ยนะฮะสามารถที่เก็บเกี่ยวผลผลิต นะในยามในวัยเกษียณเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ดูตามคลิปตัวเองนี่แหละนะฮะแล้วก็ไปดูจากครูบาอาจารย์มานะครับ อย่างต้นนี้นะได้มา ท่านให้มาสมนาคุณมานะครับผมก็จะมา จัดรากเดี๋ยวเขี่ยรากดูก่อน นะต้นที่แล้วให้เอเอจัดดูนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ส่วนกิ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมดูก่อน นะครับว่ารากเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเขี่ยรากดูก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองล้างออกดูนะครับ จุ่มน้ำก่อน นะจะใช้กะลามะพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไร รากดีไหม อาจจะยังไม่เต็มที่นะครับ กะหวังว่าให้โตในดินดูนะครับจะเป็นอย่างไรรากรากก็เยอะอยู่ นะครับ โหรากเยอะอยู่ครับรากฝอยเยอะ นะครับ นะฮะแช่น้ำก่อนนะครับให้ให้ดินมัน เขาเรียกให้ดินมัน อ่า ละลายออกก่อนนะฮะให้ดินแตก นะถ้าดินเกาะแน่นนะครับ ทำให้รากขาดนะครับเดี๋ยวดูก่อน จริงแล้วต้องรออีกสักเดือนนะฮะน่าจะดีนะฮะพอผมแกะมาแล้วแต่เดือนหน้าแล้วถอยหลังหกล้มแล้วครับ นะครับ ก็จะลุยต่อเลยนะครับ มีรากขาดบ้างเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจับเขย่าเลย เพราะโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ ได้ครับแบบนี้ได้ครับ นะโอเคเลยครับเดี๋ยวผมหงายดู อ๋อเดือยเดือยก็ยังอยู่นะครับ เดือยไม้ยังอยู่ นะครับ แล้วก็จัดรากไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ แบบนี้นะครับ โอ้รากสวยครับรากสวยอยู่ นะครับอย่าให้รากประสานกันนะฮะจัดแบบนี้ จะคว่ำลงก็เหมือนกันนะฮะ นะครับ ด้านนี้ได้นะฮะด้านบนได้ ด้านล่างนะครับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลย นะเราหงายขึ้นแบบนี้นะฮะพอหงายขึ้นแล้วก็ สางราก ก็เหมือนหวีผมแหละครับให้ไปทางเดียวกันประมาณนี้นะฮะ เนี่ยแบบนี้นะครับโอ้สวยๆนะครับ นะสวยอยู่ครับ ตรงไหนมันหนา เราก็ตัดแต่งได้นะครับตัดแต่งได้ นะครับบางจุดก็อาจจะเยอะไป มีกิ่งขวางเราก็ต้องตัดออกนะครับ อืมนะฮะสวยอยู่ครับสวยอยู่ กิ่งนี้นะฮะลุงนิดได้อภินันทนาการมาครับลุงนิดบอนไซ วัชรพลซอยสี่ นะไปเยี่ยมเยือนท่านท่านก็โอ้โหมอบให้มาใจดีมากนะครับ นะครับ นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาจัดลงดินโดยใช้กะลา มะพร้าวอีกเช่นเคยอันนี้เป็นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ นะคว่ำกะลา ภาชนะนะที่จะรองจะเป็นกระเบื้องหรืออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ผมใช้อะไร ก็ใช้ รองพื้นด้วย ใบไม้ผุนะครับ วันนี้ผมหาวัสดุแบบนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะเป็น ทำเป็นซาลาเปาแล้วก็เจาะรู นะตรงกลาง นะฮะบางท่านก็อาจจะหาพลาสติกอะไรก็ได้วันนี้ผมใช้ชามพลาสติกนะครับ ชามพลาสติก นะครับวางลงก่อนนะเป็นฐานก่อน นะฮะเวลาที่เราจะขุดขึ้น มันจะได้ง่ายครับเพราะรากไม่ได้ปักลงรากก็จะแผ่ออกนะครับแผ่ออกรอบนอกนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เอาที่เราจัดไว้แล้วนะครับกะลานะครอบกะลาไว้แล้วนะครับ นะฮะมาคว่ำลง นะครับ ในส่วนที่ที่เราจะใช้จริงๆนั้นนะฮะจะอยู่บนส่วนกะลาด้วยซ้ำนะครับ นะฮะ แต่ว่าต้องไม่ต้องการที่จะให้กะลาจมมากกว่านี้เราก็หาที่มารองนะฮะอาจจะเป็นแผ่นกระดานแผ่นไม้ก็แล้วแต่ท่านนะครับได้หมดเลย อันนี้ผมก็หา หาวัสดุหาจาน นะฮะในส่วนนี้นะฮะในส่วนที่บนที่จัดรากนะครับ นะในส่วนที่จัดรากตรงนี้ก็ นะครับทำแบบนี้ครับ แล้วก็สางผมเหมือนสางผมนะฮะจัดรากนะฮะให้ไปทางที่ทางเดียวกันนะฮะก็ดูตรวจสอบก่อนที่จะ กลบดินลงไป นะฮะก่อนที่จะกลบดินลงไป เนี่ยดูแบบนี้ครับ จัดให้สวยงามก่อนนะครับ ต้นนี้ต้องใช้เวลาอีก ไม่ต่ำกว่าสิบปี นะฮะ สิบปีแน่นอนนะฮะดูกิ่งเล็กมากเลย นะถ้าแต่ถ้าเราเลี้ยงดีนะฮะตรงนี้เราปรุงดินดีๆก็ไม่น่าจะ เอ่อนั่นนะก็ลองดู นะครับ ผมจะใช้ใบไม้ผุ นะครับใบไม้ผุ นะลองข้างๆก่อนแล้วกันนะครับ นะ แบบนี้นะครับบางท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านบอกว่ามะพร้าวสับก็ไม่มี นะผมจะใช้อะไร เนี่ยฮะผมเนี่ยก็อยู่ตอนนี้ สมมุติว่าผมอยู่ต่างจังหวัดก็แล้วกันผมก็มีใบไม้ผุ นะครับเนี่ยฮะปากกลาอย่างนี้ แล้วก็หา ใบกำปู ใบไม้ผุก็ได้นะฮะต่างจังหวัดก็มี ใบไม้ผุเนี่ยมีทั่วแน่นอน นะครับ เทลง นะพอดีทำคนเดียวก็จะ ฉุกละหุกหน่อยนะครับ นะอย่างเงี้ยครับ ใบกำปูต้นจามจุรีท่านปลูกเองก็ได้ครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะ ทำต้นไม้แล้วนะครับ นะฮะแบบนี้ครับ เหมือนกันทุกประการครับ นะฮะการจัดรากไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะฮะ แต่ว่าผมใช้แบบภูมิปัญญาโบราณก็คือใช้กะลา หาง่ายบางท่านบอกว่ากะลาจะไม่ผุเหรอครับ มีคนถามมานะครับว่ากะลาไม่ผุเหรอครับอาจารย์ ผุครับแต่กว่าจะผุนั้นรากเขาก็สามารถที่จะอยู่ตัวแล้วนะครับก็จะจะกะลาแตกไปก็ไม่มีปัญหาแล้วนะฮะถึงกะลาแตก แต่ว่ารากสันรากด้านบนนี้เขาก็โตเต็มที่แล้วเราต้องมาคัดอีกนะครับหลังจากนั้นเราต้องมาเขี่ยดูไประยะว่าเราจะเอารากเส้นไหนไว้เส้นไหนเอาออกนะครับ นะเหมือนผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ปักนะปักหลักก่อนก็แล้วกันนะครับ นะมันถึงจะตั้งอยู่นะเราถึงเราจะบอกว่าโอ้โห มันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องปักหลักนะครับ ผมจะปักค้ำไปทาง ทิศเหนือครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเพราะว่าลมมันกันโชกแรงมาทางนี้นะครับ นะลมกันโชกแรงทางนี้เรามาค้ำอีกด้านนี้นะฮะ แล้วก็ผูกเชือกไว้ให้แน่นเลย นะครับ เดี๋ยวเรากันโยกคอนโยกกิ่งไม้โยกนะฮะไว้ก่อนนะครับ ผมแสดงให้ดูสาธิตให้ดูนั้นเพื่อที่จะให้ท่านได้รู้ว่าการจัดรากไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยครับใครก็จัดได้ครับ แต่การที่จะเลี้ยงไม้ให้โตสร้างให้จบนี่สิยากกว่าครับ นะฮะ ทำแบบนี้ไม่ยากครับ เป็นวิธีการเริ่มต้น บางท่านบอกว่าโอ้โหห้าปีสิบปี ไม่ไหวอ่ะนะฮะไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับไม่ไหวก็ไปซื้อเอา นะฮะมีขาย ที่เขาจัดรากเป็นตอไว้แล้วนะครับเพื่อย่นระยะเวลาพวกผมก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะฮะ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะหาใบไม้ผุ นะครับ นะใช้ดินปลูกมาปิดกบลงไปให้เต็มเลย แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับเราก็จะได้ ได้คอกไม้ที่ จัดรากสวยงาม ก็ดูแลไปจนกว่าจะได้ขนาด ที่เราต้องการเราต้องการเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งนิ้วเราก็ตัดทดสองนิ้วก็ค่อยมาตัดทดนะครับขณะเดียวกันเราก็จัดรากไปด้วย นะรากที่เรากบไว้เราก็เคลียร์เคลียร์ดู นะจัดรากไปนะครับ เราก็ต้องมีการเลือกรากอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ก็เรียบร้อยแล้วครับวันนี้จัดคนเดียวก็ฉุกละหุกนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็ดีนะครับให้ท่านได้รู้ว่าทำคนเดียวก็ได้ไม่ยากนะครับอันนี้ผมถ่ายกล้องไปด้วย นะครับแล้วก็อธิบายไปด้วยทำไปด้วยก็จะ ขั้นตอนก็อาจจะไม่ลื่นไหลในการที่จะอธิบายทุกท่านแต่ว่าท่านท่านก็ดูด้วยภาพกันแล้วกัน โมกหนูลานั้นชอบตรงที่ใบเขาสวยงามครับเหลือง เขียวติดเหลืองเขียวเหลืองติดด่างครับมีทั้งเขียวเหลือง แล้วก็ติดด่างใบก็จะสวยงาม นะพอสร้างไม้จบนะครับโอ้โหดอกออกหอมนะครับ และการสร้างไม้ก็ง่ายด้วยเพราะว่าเรามันเป็นตาคู่นะฮะไม่ใช่ตาสลับตาคู่เนี้ยตัดทดออกมามันก็แตกคู่ออกมามันก็ง่ายนะครับในการที่จะเลือกทิศทางของกิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ผมผมเสนอเลยนะครับ เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ต้องการสร้างไม้นะครับที่สวยงามในวันข้างหน้าโมกหนูหลาหรือโมกชนิดอื่นก็ได้นะท่านทดลองได้เลย นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะนำเสนอความรู้นะฮะในเรื่องการจัดรากอย่างไรนะทำแบบนี้แหละมันจึงจะสามารถที่เจริญเติบโตได้และสร้างไม้จบได้ฟอร์มสวยงามนะครับ นะเสนอไว้เป็นเป็นกรณีศึกษาสำหรับทุกท่านนะฮะแฟนคลับ นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I.